ที่นี่มีเรือหลายแบบและก็มาจากหลายประเทศ ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้ามาเพื่อจะไปที่เมืองริมน้ำกันนะคะ จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของท่าเรือ และไปรับลมเย็นๆกันค่ะ ทุกคนมองไปด้านหน้าก็จะเห็นเรือจอดกันเรียงรายอยู่ในน้ำ แต่ว่าเราจะไม่จอดตรงนี้ เราจะวนรถไปจอดอีกด้านหนึ่ง ซึ่งก็จะเดินใกล้กว่า หลังจากจอดรถเรียบร้อย ก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศบ้านเรือนของชุมชนริมน้ำกันค่ะ ซึ่งเมืองนี้ก็จะอยู่ติดกับสนามบิน เราก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินบินขึ้นบินลงอยู่ไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ ถนนทางเข้าเมืองนี้เขาก็จะทำเป็นอุโมงค์ลอดเพื่อจะเข้ามาในเมือง พื้นที่บนอุโมงค์ก็จะใช้เป็นลานสำหรับเครื่องบินบินขึ้นบินลงค่ะ มาอีกแล้วลำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ตรงนี้เป็นริมน้ำก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไม้สำหรับนั่งเล่น เหมาะสำหรับคนที่มาปิกนิก ก็จะมีเตาสำหรับปิ้งย่าง ที่เขาทำเป็นแท่นปูนขึ้นมา แล้วก็มีเหล็กสำหรับย่างด้วย อันนี้เป็นถังขยะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยไปดูว่ามีอะไรอีกบ้าง เดินมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งพักผ่อนหรือรับประทานอาหารก็จะมีเตาปิ้งย่างเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราเดินไปดูฝั่งที่เป็นน้ำกันบ้าง ก็จะมีสะพานสำหรับเดินเพื่อที่จะไปขึ้นเรือและเวลาลงเรือ ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้ ทอดยาวเป็นช่วงๆ มีอยู่หลายสะพานนะคะ เรือแต่ละลำก็จะจอดตามล็อกที่เขาเอาไม้มากั้นแบ่งเป็นช่วงๆไว้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายประเภท เรือบางลำก็มาจากประเทศอื่นก็มี อย่างเช่นสวีเดน หรือประเทศที่ใกล้เคียง สำหรับคนที่ไม่มีเรือแต่ว่าอยากจะล่องเรือก็มีเรือให้เช่า ใครอยากจะเช่าก็ต้องมาตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกทุกคนว่าที่นี่เขาก็จะมีสะพานสำหรับที่จะใช้เดินขึ้นเรือลงเรือ แล้วก็จะมีอยู่หลายสะพาน แต่ละสะพานเขาก็จะมีชูชีพแบบนี้ แล้วก็จะมีแผนที่ติดตั้งไว้ และก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้อำนวยความสะดวกสำหรับเรือด้วย
Wow!
เดนมาร์กเป็นประเทศที่เป็นเกาะก็จะมีน้ำล้อมรอบ การเดินทางโดยเรือก็จะมีความสะดวกสบายและก็ทำได้ง่าย นอกจากจะมีการเดินทางระหว่างเมืองต่างๆที่อยู่ในประเทศแล้ว ก็ยังใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศ อย่างเช่น เยอรมัน สวีเดน นอร์เวย์ เรือที่นี่นอกจากจะใช้สำหรับเป็นเครื่องมือในการเดินทางไปที่ต่างๆแล้ว เขาก็ยังใช้สำหรับเป็นที่ปิกนิก ใช้สำหรับนั่งดื่มนั่งกิน สังสรรค์ระหว่างเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัว และบางคนก็ใช้เป็นที่พักผ่อนโดยการมานอนรีแลกซ์บนเรือ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยทีเดียว